สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับมาแล้วครับ1ขคันรถการเจาะบ,บารดานด้วยมือครับมาแล้วสร้างมาแล้วเดี๋ยวมารีวิวเบื้องว่ามีอะไรมาบ้างครับอุปกรณ์ในรถคันนี้ครับมีเครื่องสูบน้ำมีท่อท่อเหล็กครับมีท่อเหล็กแล้วก็มีถังใส่น้ำท่อน้ำหนึ่งคันรถจบเลยครับกระบวนการ จาะบดาลจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวติดตามเรื่อยๆครับนี่เสียมเพิ่งสี่อันนี้ห้านิ้วครับเสียมเจาะเจาะเปิดเดี๋ยวอื่นๆดีอยู่ข้างในคองนี้คงจะเป็นมือจับนี่มือจับอันนี้คงจะเป็นเสียมจบเลยครับคันรถเดียวเดี๋ยวติดตามดูว่าเป็นยังไงบ้างสร้างเพิ่มมาแล้วสร้างวินนาวินเฮาคนเก่าเจาะบดานด้วยมือครับกระบวนการแหลกเริ่อม เป็นเห็ุจังไดเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่้องเ้านี้เอาอุปกรณ์ลงมาจากซาเลงแล้วเรียบร้อยตามห้าหลอกหลอกบ่มีดัดแป้งเอาเป็นอย่างครับเป็นเสือกครับผมสวัสดีครับีสวัสดีครับครับสร้างเฮามาแล้ววันนี้ดัดไม้สิบโมงคนมาพอดีสี่โมงเสาร์ครับแรกเริ่มเริ่มที่ครับหาพื้นที่หาสถานที่ให้เรียบร้อยก่อนเนาะครับนี่อ๋ออารมณ์หนีเนาะ มองนี้ไปยังที่ยังเป็นบอ่อสิคนน้นำวกวนมาอือนี่คือบอ่อน้มวนครับเจาะจริงๆก็คือมองนี้เลยครับหาหลุมหายได้ก่อนหาพื้นที่หายได้ให้เหมาะที่สุดเป็นบอ่บอบ่อน้าวนต้องหาหนามมาปอดก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำพูนอยู่ฝุ่นแหละสะพูนแหละนะครับ แล้วก็แม่แรแเรา,าจะจ,จับจ่อเแต่เราไปจอหรือ่าเหมือนมึงจอเดียวครับอีจักเสื้เป็นหลอกห <c oughs> ลอกหายครับใส่เสือกโยงเอาตอนมีคนหนึ่งดึงเสือกนะกระบวนการนี้ท่านสมัยท่านสมัยอัน <c oughs> นี้โบาลาณล้วนๆแล้วบนะ่ะมมีเครื่องมืออำนวยความสะดวกยังเลยครับหลอกกร่บบต้องใส อ,อ,อร่อยตัวน,นี้เอาไว้ด้านยางเดียวด้านยางเดียว,ยเ,ยวเห็ดบอ่อผักหนามครับนี่หัวกระโลกนี่มาทานรับ <c oughs> <c oughs> สูตรว่าร่านนี่หลือ <c oughs> ม่ยไฟ่มีหูนี่ <c oughs> เอาเสียลงไปสันแล้วก็เติมน้ำตรงนี้ครับสูนมมแบบน้ำมาใส่ให้มันเต็มตรงนี้คือลุมเจาะโอเคครับใกล้จะพร้อมแล้วครับสิปกป็ปกีป <c oughs> ไม่นี่นะครับไม่อย่างไปดูไปดูดแก่แม่ไปริมันบอ่อครับจักรลอย <c oughs> เจ็ดลอยไดลอยไหดอก โอ้ยหจอมือเจ็ดลอยมือครับประสบการณ์ล้วนๆครับนี่ทอนแหลกครับซีเมตรเปิดจักหนิวกัครับเปิดหานอ,อนี่ครับเสียมแหลกครับนหานิวนคล้ายใบมีดคลขายมีโตเลยแหละเป็นเล็กยังนี่แนบป่ะ<น>เล็กแนบ ใส่มือจับเรียบร้อยมือหมุนเอาไว้เติมน้ำน้ำลองแบบนี้เลยครับขระมาูครับกระบวนการนี้เจาะคนเดียวกันนะครับแต่ว่าสองคนจะง่ายกว่าแล้วก็ซอยกันเบิง กนหนึ่งก็จะโยกดึงสายครับดึงสายน,าน้ำขึ้นๆลงๆง,ง่ายต่อกันเห็ุงานครับโอเคครับน้ำม,มาแล้วเติมน้ำใส่บอ่อก่อนนะครับเดี๋ยวในบอ่อเต็มกะใส่เครื่องสูบน้ำเครื่องนี้กะใส่ในกระบวนการมองนี้เลยนะครับน้ำม,มาแล้วต่อสายละสายน้ำอยู่ขบนืน่อโต๊ะปอนน้ำใส่ท่อครับ เียไปบัวท่านกลังมามาแล้วกระบวนการแหลกเข้าเหล็กทอนแหลกครับสี่เมตรเสียมห้านิ้วจอมือหล้วนๆแบบโบราณโดยเฉพาะครับรหบหรโบราณผ้าเฮดไว้ใช้ในยุควันนี้ครับวันนี้หกทันวาคมบหกสามครับหกทันวาเลยสองพันยี่สครับ ขึ้นแล้วนะเห็นครับส่งน้ำเข้นไปเลี้ยงปากทอครับบ่อนครับแล้วมาแล้วหมุนละครับหมุนไปหมุนมาหมุนซ้ายหมุนขวา ตอนแรกนี้5นิ้วนะครับแล้วก็ความลึกความายาวของเหล็กอยู่ที่4เมตรใช้เสียมแรก5นิ้วต้องเชื่อกัน2คนนี่แหละครับถึงจะสะดวกมากสิง,ง่ายกว่าเห็คนเดียวครับพอมีคนหนึ่งต่องอสักแอนนี้สักเสือกใช่ครับใช่บมผิดเพิเรียวเมตรนึงละ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนมือครับยับขยับมือขึ้นเรื่อยๆนะุนเคลื่อนครั้งที่สอง ตามไปแล้ออืมออแคละให้ออกได้เรื่อยๆครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนจะลึกลงเรื่อยๆจนสุดเหล็กนั่นแหละม่รันแน่น่มันแข็งบ่ะก็มูซึ่งแข็งอยู่เนาะ กระถุงแมงมีกระแทกแน่แเธอกระมุนจำแล้วครับใช่ย,ยังใส่ยังใช่เด็กใส,ส่แดงใส่สีแดงนี่ประมาณ2เมตรเกือบ3เมตรสันของใา่ จุดประสงค์ก็คือทรายขาวครับพื้นที่มองนี้ก็คือ,อตองเขียนทรายขาวชั้นเป็นชั้นหินไม่ใช่ชั้นหินครับเป็นชั้นของทรายมันจะเป็นที่อยู่ของน้ำน้ําที่ไม่ใช่น้ํากร่อยครับอยู่ที่ประมาณในโซนนี้ไม่น่าจะเกิน13เมตร1ิบถึงาเมตรสร้างเพ่นบ่อนะครับสร้างวินเท้ประสบการณ์เพ่นหลายลอยบอ่อแล้วครับจุดประสงค์ก็คือชั้นหิน สีขาวเออชั้นทรายสีขาวครับเป็นหนามผิวดินหนาบนดินนะครับบอลล์นะคุณสมบ,บัติของน้ำชั้นนี้ก็ใช้ใข่ๆนำบอลหนำหนำสางางหน่อยครับกินได้อาบได้จุประสงค์เข้าก็คือสใส่เป็นน้ำอาบนะครับื้นที่อาบใช้เป็นน้ำใช้น้ำสอยสักพงสักผ้าอาบน้ำใส่ห้องน้ำใส่ห้องซ่วมไว้ครับจุประสงค์เฮา แลักการที่สําคัญครับเอาไว้ลดผักน้ำพวกนี้คุณวัดพิเศษก็คือมันโมเมนน์หนาำกรอยบมเมนต์หนาำบาดานครับฉนั้นการหดผักมันจะสวยครับพืชจะได้สวยแต่ถ้าน้ำบาดานมารดผักมันก็จะเป็นอีแบบหนึ่งเขาเรียกน้ำกรอยน้ำกรอยจะลดผักไม่สวยครับน้ำกรอยนี้จะอยู่ระหว่างอยู่ใต้ดินอะเขาเรียกชั้นหินไม่ใช่ชั้นศอกไม่ใช่ชั้นของทรายนะครับ เราอะไรเปย์หอดเลิกปนั่นครับประมาณ15เมตรขึ้นไปก็จะเป็นชั้นหินซึ่งจะเป็นหนามกรอยครับเป็นหนามบาดาลซึ่งบนแม,ม่จุดทรงของเราเขาต้อกกันหนามที่อยู่สูงกว่านั้นเดียๆน้นำสางนี่แหละนะครับเล็กหานี่อาจจะรทอนเอาเลิกจากเมตรเลขห้าอาทอนนี่โจ๊บเลยเนาะครับต่อจากนี้เป็นเลข็ขเลขยังเลขสามต่อไปเป็นเลขสามแล้วก็ย่อเป็นสองเป็นบอ่อ คือสามตลอดเลยนี่แน่นอนมอเป็น<อ>ดินเหนียวเป็นดินเหนียวถึงดินเหนียวล่ะชั้นดินเหนียวความเหนื่อของดินเหนียวคือสีหยากรดินทรายเมื่อกี้ทรา,า,ายแดงพานมาแล้ววันนี้ไมาเจอชัอ้นดินเหนียว เป็นบ่นี่เหนียวสีแดงบ่เอาแดงๆบ่เห,ห็นหลุมล่างอ๋อหินหินลูกล่างหินแดงๆแดงอ่ะเป็นบ่แก่ห็นหลุมล่างแก่ห็นลูกล่าลลงปไปแล้วไอยู่รึ้ปบ่มันเป็นสันดินเหนียวเนาะมันอยู่ล่ะครับขาดว่าสิเยวอ่าท่อหาเข้าซัมหนี่แหละเพราะว่ามันถือสันดินเหนียวถึงหินถึงหินถ้าเลื่อยไปกับแมนเนาะแค่แมนเรื่อยไปนี่ยามมนไปยู หย่านคุ่มมาได้คือมันสีพังลงเรื่อยๆครับหินลูกล่างโน้นนะเลื่อยไปกับบอดเลยไปกเบานี่ประสบการณ์สร้างเพคนบอกไว้ครับนี่หินลูกล่างครับสันหินของลูกล่งางเลยไปในหยานคุ่มโอยู่ยานมันพังรง่องเอาปัม๊มเอาบอ่อนี่เอาขนาดนี้แหละเอาเสียมขึ้นมาแล้วบนงวัดใส่ทอกันพังครับเมื่อกี้บอกว่าเ,เกือบสามเมตรนี่ที่เพิ่นมาเหยียบไป นครับระดับนี้อันนี้ก็เป็นปากท่อตัดเลยบ้านนะ่ะกำทังเนะี่ยตีลงน้อยนึงแต่ยังห้องของ โุ้ยจากสอบช่วยสาดกระบวนการนี้ก็คือว่าไฮค้ดินจากขมบุนะครับเวลาน้ำไหลลงไปอยาให้มันออกไปฝังข้างในเดี๋ยวท่อในี่ลลูสูตรล่งอีกป้องกันดินข้างนอกลงไปข้างๆของกันพังและแต่หมองแตาหมองกัสามซีก็มีเนาะอัดดีบอดีเนาะอัดดีกับยู่ ไปเสียมสามครับลงไปแล้ว,ลวต่อเสียมโอ้ย้าเขียวเล็กหน่อยต้องเบิงไวลูกต่อไปหาเทคโนโลยีมันบ่มีหาพื้นที่มันลำบากใช้วิธีการนี้เลยเฮเเข้าสู่กระบวนการเสียมสามครับห <laughs> ยอกหยอกเลยแบบ เสียมที่สามเสียมที่สองสามนิ้วครับมเนเสียมที่สามกระบวนการเหนือนเดิมครับหมุนอีกคือเกาบันนี้เสียมสามตลอดเลยครับนี่ไม่ได้เปลี่ยนแล้วบันนี่ยาวอีกรอบนึง กามเนื้อแข็รอคอยโคดด้วครับแต่กระบวนการแหลกม่หอดช่วงนี้ครับเปลี่ยนนูนนั่นนีบยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับนะแต่เปลี่ยนแต่ขยับเรื่อยๆละ่ะแบ๊บเดียว ยังอยู่เราวางดินเหนียวอยู่เป็นบละละ่นี่หลงล่างอยู่ถูกแรงแดงๆ <ละ S 1> คนถือเสือสื้อ,อ,อมัวแต่คนถือเสือนี่แหละ<อ>เหล่เงเชิงอีกเตาเศษหินดินอยู่ข้างล่างขึ้นมาประสบการณ์จริงๆแหละนะครับแล้วก็เทคนิคหลายๆอย่าง จะประสดผลสำเร็จหรื่องจะมีน้ําใช้ได้ครับพื้นที่ตรงนี้ครับบ้านยางขุดตะบ,บนมาเขียบอ,อําเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดครับจากภูมิปัญญาสาวบ้านที่เฮตดมาต่ดนแลละครับเสียงยังหินลูกล่างหินหลูกล่างนันปกปักเลย พอถ่ยเลย่นหนไปเรเรียบร้อยแ้ว่ะอ๋อแคแม่เมื่อกี้เขาฝืนนอ่อแค่แม่ฟฝืนกั้นพังเมื่อกี้คือจบออประสบการณ์บ่งบอกเลยครับเรียนรู้มมีลูกล่างนั่งแกกๆเลยนไปคบ่ยูเลยคุ้มบม่ได้เลยแคแมันเลย่นไปมนันึงนี่ แค่ชยวร์เขาหยิบกี่ตักันทางก็ใช้แค่นี้นะครับน่าจะมีโอกาสลุ้นอยู่าเศรษฐีนำใสเมื่อกี้สร้างบอกตัดสินใจแบบนั้นครับควรจะเป็นยังไงอืมต่างแจกเลยอันเขาขันขันขันเสียบเมื่อกี้เสียบเมือกี้ซิรุตเนาะต้องหันเขาลอกไหม โ <Billie S 2> บ s <S <scale> ้โหกับมุน <ether> ยังเดียวเสียมหลุดโบ่โหแล้วป่ะนี่อ๋อเมื่อกี้เสียมมันหลวบครับเพร่นหันขับขึ้นต่ออีกสามเมตรแค่มาซุนิกับเก่าประมาณไม่ถึงเกือบเกือบเก้าเมตร แค่แม่ซูดเล็กนี่ง่ายลงวูบๆเลยทีนี่เอาปั๊บไหมอา้าขึ้นสูงเลยบ่ดนี่ลงเรียวหลายทันพานสันหินมาแล้วครับที่เป็นดินเหนียวออกแนวแนวลูกลังอะ่ะแดงๆตอนนี้แาจจะเป็นทรายแล้วครับ เบิดมาเป็นเสียงรงเรียวซ้ำใดนคนหมุนน,นั่นลงแล้วตามอีกแล้วอยู่บ่ดูน้ำเนดูน้ำ เบิ่องไม่เกือบเกาเมตรอะ่ะสุดอีกแล้วเ<ด>มื่ต้องสัมพันธ์กัมนั้นนะครับไอ,อระดับความดันของน้ำอ่าสุดอีกแล้วนี<ด>่แถบสันไส้ไส้ขาววะว่ดครขาวไส้ขาวแถบ มอหนามแล้วแล้วมอหนามบกขืนนี่ยนี่บ่น้ำมกขึ้นคือพอแล้วคือมันดูน้ำจากข้างนอกลงไปบ่อ๋อกำลังไหลใส่เนี่ยน้ำมันโคตรหนกป่ะอ่าน้ำน้ำนี่มันบลกลงเมื่อกี้น้ำบกขึ้นแต่ว่ามาดูน้ำขึ้นนี่ครับถือไส้เขาวแล้วครับนี่สันของไส้เท่าทะลุจากสันหินแขไขหินกรวดเมื่อกี้ลงไปไม่หมดเนี่ยไส้ตัวนี้มีหนามนี่ไส้มีหนาม นำสางเข้าลแล้ว่ะเนาะแต่ก่อน,นี่คือเปล่าไม้คือหอดใส่ชันนี่แล้วครับคิดว่าได้น้ำแล้วพอแล้ววัดสันตอเอเครับสังเกตน,น้ำครับี๋ยวยีเมานครับลีลยวลงอีกน้อยนึงเพราะว่าแต่ถึงแล้วครับระดับที่เราต้องการก็คือ นี่แหละครับชั้นของทรายขาวเป็นแหล่งน้าอ่าครับมีถึง9เมตรบ่ถึงเกาเมตรคุ้มได้แลลวครับกันพังเขากันพังประมาณ3เมตรโดยประมาณนมนเ,เ,เ,เนี่ยเพราะว่าเราตัดออกนนแค่นั้นเองครับเราตัดท่อ,อก,กันพังที่เป็นท่อ PVC 4นิ้วตัดออกแค่นี้ครับประมาณ1เมตรครับตัดออกก็น่าจะเหลือก,กันพังอยู่ประมาณ3เมตรนะครับโล่มาจากผิวดินก็ประมาณ50เซนติเมตร แสดงว่าการพังอยู่ที่ประมาณ2เมตร50 m. โดยประมาณนะครับประมาณนี้โอเคครับทอดแล้วอุปกรณ์เจาะต่อไปทดสอบลายหนานเมื่อกวัาน,นี้ถอดออกถอด ตอนที่สองหนเจ็ดตอนสุดท้ายนี่ครับนีแมนนี่คือเสียม3ามสามนิ้วครับต,ต่อไปไปการดูดนามเบมงครับเกือ,อบสุด ได้บ่ถึงยังครับต่อไปเป็นการไล่น้ำเจาะเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยดูว่าน้ำจะออกไหมไหนลุนเบิงก่มาเสียออก,กบ่ลายทรายลายหยางก็ไนลาหินลายยังอยูก่อนดูถึงมาเลยครับนีเดี๋ยวไปดูปลายสาย นี่ครับน้ำที่ดูขึ้นจากบอ่อครั้งแรกช่วงแรกครับทรายจะเยอะหน่อยแมวน้ำไปทางนน้นนี่ครับหินกรวดหินทรายทรายขา,ขาวๆเขาเนี่กรวดเ้าขา,ขาเขาเนี่ยนะครับทรายแบบนี้เลยครับครั้งแรก ดูดหินหูทรายขึ้นมาก่อนเพื่อเป็นทรายขา,ขาวๆเดี๋ยวลุ้นดูอีกครั้งว่าจะเป็นน้ําใสมาหรือเปล่าน้ำก็ยังเป็นสีหนีอยู่ดูดหินทรายขึ้นมาแล้วว่างต้องเป็นโผงแน่นอโผงปับมีโผงปับต้น้ำก,ก็มีเออมื่อกลับเกิดเมื่อกลายมามาเป็นโผงมามาใส่โผงมาต้นหนึ่งส่โตง เดี๋ยวถ่ายจักหน่อยนึงครับไปพบาท่านแห่งนะครับเดี๋ยวมนกับเพิ่มเพิ่มมาเรื่อยง่ต้าน้มาท่านเปิดเบิดมท่านเปผงไงัน็นที่เสื่อมอยต้องเปิดเรื่อยๆเปิดดูๆเนาะต้องเปิดไปด้นๆ้ากสูบเรื่อย่าสูบเรื่อยๆเดี๋ยวบอขางลางไม่สิเป็นผงครับเพราะว่า ช่วงนี้เจาะไม้มาพรท่านเป็นผงข้างล่างผงก็คือคล้ายๆกับที่กักน้ําหรือว่าพื้นที่โล่งข้างล่างนะครับพอน้ํามันออกมาหรือว่าเราดูดทรายขึ้นมามันก็จะเกิดพื้นที่โล่งข้างล่างจากนั้นสายน้ำหรือว่าตาน้ําทุกๆตามก็จะเปิดเปิดเปิด,ปดแหล่งรวมน้ําพอปริมาณน้ํามันเยอะขึ้นน้ํามันก็จะแรงกว่านี้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรียกเป็นแนวทางที่ดีแล้วครับเพราะว่าถึงชั้นที่เราต้องการแล้วนะครับ ชั้นทรายครับเป็นทรายขาวแล้วต้องเปิดน้าออกเรื่อยๆอย่างนี้ทุกวันครับวันละชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อเปิดตาน้ําให้เยอะๆในสัปดาห์ภายภาคหน้าหรือว่าเจ็ดประวันหรือว่าเดือนหนึ่งข้างหน้าก็อาจจะไหลแรงนะครับไหลแรงเลยแหละนะครับทรายน้ำาถึงทรายน้ำแต่คนว่าแรกแรกก็จะไม่แรงครับเห็นไหมครับไหลแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับนะฮะเป็นบอแห้งมาเรื่อยตาน้ํามันเปิดเยอะครับมันก็ มามีปริมาณข้างล่างเยอะน้ําก็จะแรงมาเรื่อยๆครับโุ่งเเริ่มพุ่งแล้วโอเคโอ้สุดยอดแล้ววันนี้จะได้น้ำใส่แล้วครับพี่น้องนะครับโอเคครับนี่คือกระบวนการสุดท้ายแรกเริ่มเริมทีตั้งแต่อันดับแรกเป็นต้นมาครับใช้เวลาน่าจะไม่ถึง3ชั่วโมงครับแต่ละบ่อที่นี่แห่งนี้ครับใช้เงินก็ประมาณ2,500บาทครับจบเลยครับบ่อนี้โอเคครับสรุปสุดท้ายครับเจาะ น้ำด้วยมือนะบมเมนตหนามาด่านครับเป็นน้ําชั้นหินอ่าชั้นดินจะเป็นดินทรายครับน้ำไต้ดินเข่าครับลึกประมาณประมาณ8ปดถึงเเมตรประมาณ 8- ปดถึงเกเมตรสำหรับพี่น้องครับจบแล้วครับอันนี้ดูน้ำขึ้นครับดูดมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับชั่วโมงก,กว่ากว่าประมาณนี้เลยครับเพราะดูให้ไต่ดินเข่ามีมี่ผง นะครับมีผงเอาไส้ขึ้นเรื่อยเจ่าน้าเป็นสีขาวชั้นชั้นดินขาวหน่อยไส้าขาวเหานี่ครับบอกง่ายคือน,น้ำสางนั่นแหละครับ mm hmm. คนสมัยก่อนเพื่อนสามารถกินด่าน้ำคนว่า mm hmm. น้ำนี้ก็ตามที่บอกไปแล้วครับว่าสามารถรดน้ำหรือว่ารดผักพืชผ,ผักนี้ได้สวย mm hmm. ไม่ใช่น้ำใต้หินชั้นหินไม่ใช่น้ำตนใต้ชั้นหินเขาเรียกว่าน้ำบาดาลไม่ใช่นะครับนามน้ำา,าึ่เป็นนามกรอยแน่จืดแน่จ้างแน่เกิดน,น้ํากรอยครับ พดอียงนูนนนีสีบอกไ้งามแต่ว่าน้ำในชัน้นชั้นดินทรายครับพดอีียงกับสีงามครับคล้ายคล้ายน้ำสางเขา้านั่นแหละทานได้ด้วยครับไม่มีรสชาติกร่อยเนี่ยครับผุนปลายสายผุนนะครับไปเบิง่งป้ายสายเขาผู้เฒ่า,า,า,าแล้วดาวได้น,น้ำใสแล้วแม่บ่ต้องบีบเบิ้ลตามหนานเลยไม่กินบอบอไม่กินดอก ใสครับอาบได้หุ้งเขาได้เป็นน้ำสะอาดเห็นกระบวนการทำงานแล้วนะครับเจาะด้วยมือจริงๆแบบยุคโบราณเลยโอเคครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับสนใจเบอร์ช่างเดี๋ยวผมลงไว้ให้ครับหรือว่าติดต่อพูดคุยกับช่างโดยตรงครับที่ช่างวินครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ